พี่หน่อย
สวัสดีครับผมก้องมีชัย จิตรเมืองนนท์หรือววันนิมิตครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สี่อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมวยศิษย์หมอลำบุญครับ
อยู่ที่
ร้อยเอ็ดครับ
ก็อยู่ที่ร้อยเอ็ดเลยมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
ครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่าย
ก็พวกในค่ายเชิญเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับก้อง
ครับ สิบหกครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณห้าสิบห้าสิบหก
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับอนันตชัย
ครับ
เคยต่อยกันยัง
ยังครับ
ครั้งแรกเนาะศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ มาแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจออนันตชัย วางเกมวางแผนไงดี
ก็รอดูบนเวทีครับ
อ่าเดี๋ยวต่อยตามสไตล์เราไปก่อนเนาะเราไปแก้ไขวุฒิเขาเดียว
ครับ
ล่าสุดเราก็ต่อยไปที่นี่
ครับผม
ในมวยรอบปูนเสือนี่แหละ
ครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้ครับ
แพ้เขาอะแพ้คะแนนใช่ปะ
ใช่ครับ
ไปไปแพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลยวันนั้น
เบียดแล้วนะ
อืมวันนั้นก็เวทนี้เลยร้อยสิบสอง
ใช่ครับ
วันนี้ก็เหมือนเดิม
ครับ
คิดว่าวันนี้มาเก็บชัยชนะได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจเลยนะ
มั่นใจครับ
อืมเมื่อเช้าสอบหนักยังร้อยสิบสอง
ยังครับ
ยังไม่ได้สอบคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีพอดีครับ
มาสบายสบาย
ครับ
ร่างกายไฟที่กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ใช่ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่ด้วย และเอาชัยชนะกับค่ายด้วยนะ
ใช่ครับ ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ สี่ห้าโล
ต่อยมวยไทยมาตอนนี้หลักเท่าไหร่ละ
ห้าสิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก้องมีชัย
วันนี้
จิตรเมืองนนท์หรือววันนิมิตครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับผม
อ่ะ วันนี้เปิดหูคู่แรกเลยในมวยรอบ อ่ะ วันนี้ขอให้น้องโชคดี ขอบคุณครับ